สวัสดีแฟนๆ RoV ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตครั้งใหม่ของ RoV ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ เราได้มีการปรับปรุงและเพิ่มสิ่งใหม่ๆเข้ามามากมายใน patch นี้ครับ เริ่มต้นกันด้วยมอนสเตอร์ตัวใหม่ของ RoV ที่จะทำให้การต่อสู้ในเลนมังกรดุเดือดมากขึ้น โดยที่มอนสเตอร์ใหม่จะเกิดขึ้นในวินาทีที่ สามสิบ หลังเกมเริ่ม และทั้งเกมจะเกิดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และเมื่อทีมไหนสังหารได้ก็จะได้รับโกทั้งทีมทำให้การเงินนำฝ่ายตรงข้ามทันทีอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนกลไกของป้อมจากอันเก่าไปเป็นอันใหม่ โดยเมื่อเลือดป้อมเหลือเปอร์เซ็นต์ตามที่กำหนดคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีเกราะเด้งขึ้นมา ซึ่งช่วยลดปัญหาป้อมแตกเร็วก่อน สี่ นาที นอกจากนี้อีกหนึ่งการปรับปรุงที่เกิดขึ้นก็คือไอเทมลมอย่าง Mother Earth Rejuvenate โดยก่อนปรับเนี่ยเมื่อออกไอเทมอย่าง Rejuvenate จะมีอยู่ สอง stack และเมื่อสลับไปใช้ไอเทมที่กดใช้อื่นๆได้เช่น Rock Shield เมื่อสลับกลับมาเป็น Rejuvenate stack ที่สะสมไว้จะกลับมาเป็นศูนย์หลังการอัปเดตเมื่อ Rejuvenate มี stack สะสมอยู่ ศูนย์ หรือ หนึ่ง stack หากสลับไปใช้ไอเทมกดใช้อื่นๆเช่น Rock Shield และสลับกลับมา stack ที่สะสมไว้จะไม่หายไปไหน แต่จะเริ่มนับเวลาสะสมใหม่แทน และถ้าในกรณีที่มีอยู่ สอง stack เมื่อสลับไปใช้ไอเทมกดใช้อื่นๆเช่น Rock Shield และสลับกลับมา stack จะยังเป็น สอง เช่นเดิม และไม่ต้องเริ่มนับเวลาสะสมใหม่ และฮีโร่ทั้งหมดที่จะถูกปรับสมดุลในการอัปเดตครั้งนี้มีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกัน ได้แก่ตัวของ Dexta หมิง เซฟิต โลไลออน และอิลูเมีย พร้อมกันนี้ฮีโร่ที่ถูก rework นั่นก็คือเฮเลน โดย skill ที่หนึ่งของเฮเลนจะสามารถฟื้นฟูเลือดของเป้าหมายที่ไม่ใช่ฮีโร่ได้ และในโหมด Morph Battle นั้นก่อนหน้านี้ผู้เล่นจะสามารถแปลงร่างได้เพียงแค่ Dark Slayer หรือ Abyssal Dragon เท่านั้น แต่ในอัปเดตใหม่นี้ผู้เล่นจะสามารถแปลงเป็นฮีโร่ skin Evo ซึ่งประกอบไปด้วยวอลไฮ นาคอส วูคอง และบัตเตอร์ไฟ โดยทั้งหมดนั้นจะเป็น skin Evo ระดับสูงสุด ต่อมาพบกับการดีไซน์เม็ดใหม่ที่ทำให้ทุกคนเก็บง่ายมากขึ้น โดยที่เม็ดส้มจะถูกเปลี่ยนเป็นเม็ดรุ้ง และได้มีการเพิ่มเม็ดเทาและเม็ดแดงเข้ามา โดยเม็ดเทาคะแนนขั้นต่ำคือ หนึ่งพัน เม็ดเขียวคะแนนขั้นต่ำคือ สองพัน เม็ดฟ้าคะแนนขั้นต่ำคือ สามพัน เม็ดม่วงคะแนนขั้นต่ำคือ สี่พัน เม็ดแดงคะแนนขั้นต่ำคือ ห้าพัน และติด top ร้อย เม็ดรุ้งคะแนนขั้นต่ำคือ ห้าพัน และต้องติด top สิบ ในโหมด ซี โอ วี นั้นจะมีกระดานแสดงอันดับผู้เล่น สิบ อันดับแรกของเซิร์ฟเวอร์ หรือจากอันดับทั้งหมดของเพื่อนในสัปดาห์ก่อน โดยจะ refresh ทุกๆวันจันทร์ ในโหมดแชมเปี้ยนชิพครับ ผู้เล่นสามารถเลือกแคมป์ตามระดับภาคได้ ประกอบไปด้วยตัวของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ โดยจะแข่งขันในแคมป์ที่ตัวเองเข้าร่วม และจะได้รับรางวัลเกียรติยศสุดพิเศษของซีซั่นนั้นตามผลงาน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงหน้าสรุปผลให้มีข้อมูลหลายมิติมากขึ้น มีการเพิ่มช่องทางการแชร์หน้าสรุปผล เพิ่มช่องทางในการล็อกอิน มีการปรับปรุงระบบคลังให้ใช้บัตรเช่า หรือแลกเปลี่ยนเป็นเพชร หรือแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ฮีโร่ mage ตัวใหม่ Heino ที่มี skill ย้อนเวลาได้ เล่นได้ทั้งระยะไกลและระยะประชิด มี damage ที่รุนแรง สร้างเกราะ เอช พี และตีฟื้นฟู เอช พี ได้ สามารถ combo กับดอเรียเพื่อหยุดเวลาได้อีกด้วย และอย่าลืมนะครับสำหรับฮีโร่ใหม่อย่าง Heino แฟนนางเงือก RoV เข้าไปทำกิจกรรมรับฟรีได้แล้ววันนี้ใครที่ยังไม่ได้โหลดเกม รีบโหลดเลย สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการอัปเดตครั้งนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะสนุกสนานกับการเล่นเกม และเตรียมพบกับการอัปเดตใหม่ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ แล้วพบกัน